สี่ อ้าวพี่ อะไรเหรอน้อง ผมอยากไปหาพี่ปิงเฟย พี่ปิงเฟย ปิงเฟยไหนไม่รู้จัก ต้องคุยกับมัน ชอบแกล้งพี่ทุกวันเลย อ้าวตื่นแล้ว อืมก่อน เดี๋ยวเอาแก้น้องกิน อืม อาบน้ำก่อน ขี้เกียจมัดผมด้วย โอ๊ยอาบแค่นี้พอ แป๊บหนึ่งนะ เสร็จยังเนี่ยเพื่อน เพื่อนจะเสร็จยัง เฟยเสร็จยังเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาทำไม ที่บ้านฉัน เข้าไป จะล็อกประตูไว้แล้ว ไม่อยากเข้ามา เข้ามาได้ไหมฉันอยากเข้ามา เข้ามาก็ได้อะ ฉันรู้จักแก อ่ะเอ้ยเดี๋ยวต้อนรับเพื่อน อ่ะสวัสดี ไปนั่งที่สิ ได้ค่ะคุณแม่ของปิงเฟย น้องมานี่ เราไปคุยกับพี่เฟยไปคุยกับปิงเฟย ครับ ผมไม่คุยหรอก ได้ จำไม่ต้องไปคุยนะ ปิงเฟยไปกินอะไรรอก่อน เดี๋ยวแม่ เออเดี๋ยวให้พ่อทำงานก่อนนะ อืม ได้ เอา โอ้ยเด็กๆก็ยังไม่ตื่นกันเลย ตื่นกันได้แล้วเด็กๆ ตื่นตื่นตื่นครับ มอเตอร์ กีตาร์ตื่นเร็วๆปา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 ตื่นเร็วๆ อ้าวสวัสดีเพื่อนดีจ้าอ่ะ ปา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 เล่นของเล่นกับเพื่อนนะ อ่ะอ่ะเก็บมา เก็บมาให้กีตาร์นั่นด้วย อ่ะ แม่น้องของพาย นี่ไงน้องของพาย พายน่ะมาเล่นที่บ้านเลย นั่งกับพี่พายเลยนะ ปะ อาหารเช้าเหรอ เดี๋ยวแม่ทำอาหารเช้าให้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้าทำอาหาร ให้นะ ได้ค่ะ นั่ง โอเค พายอยากกินอะไรเหรอ เดี๋ยวป้าทำให้กิน เดี๋ยวป้าทำให้นะ เอ๊ะ ไทกิ้งกิน อันนี้ซีฟู้ดของปิ๊กเฟย ส่วนพายต้องกินอะไรดีนะ อุ้ยสปาเกตตี้ไส้กรอกพายพายชอบแน่นอน น้ำโอ้นม นมปิงเฟยต้องกินนมพายต้องกินนมเหมือนกัน นมนี้นม อันนี้นม โอ้ยนม โอ้ย อ่ะพาย ขอบคุณค่ะ อ่ะให้ปิงเฟยเลยกัน อ่ะคุณอ่ะพายเอาไหน พายเอาไส้กรอกค่ะ ถ้างั้นหนูเอาอันนี้ค่ะ แม่ทำไมพายได้กินแค่สปาเกตตี้ไส้กรอกอะคะ พายอยาก ขอเป็นเค้ก งั้นพายเอาขนมได้ค่ะ คุณคุณป้า เอาขนมได้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวแม่ทำอันนี้ให้ลูกกินดีกว่า เค้กแอปเปิ้ล อันนี้เค้กแอปเปิ้ล อ่ะเค้กแอปเปิ้ลพายกินนะ ค่ะเฮ้ยได้กินเค้กแอปเปิ้ลอย่างเดียวเหรอคะ เป็นเด็ก อ๋อนม ค่ะ พายชอบกินนมรสนี้มาก อ่ะ หนูขอได้เลยเดี๋ยวป้าตักนี้ให้ ทำไมแม่รักแต่เธอ แม่รักแต่เธออะป่ะ งั้นก็ คุณแม่ค่ะ หนูอยากออกไปเที่ยวข้างนอก คุณป้าค่ะ หนูอยากไปเที่ยวข้างนอกค่ะ ได้เลยลูก เอ้า หนูต้องไปให้ให้ให้คนนี้ไปคนเดียวพอ ทำไมล่ะ พาไปคนเดียวนะ ค่ะ โอ้ยแม่ลำเอียง ทำไมแม่รักเพื่อนล่ะ เพื่อนก็มาแล้วค่ะ คุณป้า มา อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว อ่าอ่าเดี๋ยวป้านับหนึ่งนะ ป้าจะพาพี่บาสไปซื้อของ ได้เลยครับ ได้เลยค่ะ ดูแลน้องก่อนนะ ปิงเฟยเธอต้องดูแลน้อง เราจะไปนอนห้องเธอไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย ทำไมล่ะ ต้องเล่นห้องเธอสิบ้านเดียวกัน ฮะ ใครถึง เธอต้องดูแล ก็ดูแลเองสิอืม เธอไปห้องสิ อืม แม่จะกลับมาแล้วนี่เดี๋ยวแม่ก็กลับมา พี่บาสตีตี แม่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วลูก อืม เฮ้ยเฮ้ยนี่อ้อย ใครให้ปิ๊งเป้ยเลยนะจะฟ้องแม่จะฟ้องแม่เธอฟ้องสิ ฟ้องเลย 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 ก็อยากฟ้องก็อยากฟ้องไปสิแม่ หุยอะไรคะ อะไรเหรอลูก ปิงเฟยไม่ดูแลน้องสองสามคนนี้เลยค่ะ อืม อืม ปิงเฟยไม่ดูแลน้อง ใช่ใช่ค่ะ ฉันดูแลตั้งนานแล้ว โอ้ยพอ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 กัน นั้นให้พาย ใครจะดูแลน้องได้ล่ะ แม่จะนั่งนี้เออ ใครจะดูแลได้ แม่ก็ท้อ ฮ่าท้อกันจริงๆ ใครจะได้ล่ะใครจะเลือก เป่ายิงฉุบกันนะไม่อืม อืมมาเลย เป่ายิงฉุบกันไปเลยนะ เป่ายิงฉุบ ฮ่าฮ่า สนุกที่สุดเลย เรารักกันใช่ไหม โอเคใครจะดูแลน้องใครจะไปนอนหนูดูแลน้องก็ได้จะเล่นกับน้อง โอเค ไม่ต้องตีกันแม่ บาสเฝ้า ไม่ต้องตีกันนะได้ค่ะ เย่ได้นอนแล้วห้องนี้สวย ฮะ ห้องนี้ก็สวยโอ้ยแหลกตลอดชีวิต ห่วย อุ้ยห้องสวยนะเนี่ยฉันชอบ สวยที่สุดเลย เย่เย่เย่สนุกสนุก ป้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ